สวัสดีทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับ วันนี้ มาเยี่ยมมายามมาพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด Ubon Ratchathani นะครับนี่ครับ สองฝากฝั่งก็เริ่มมีตึกรามบ้านช่องมีคูโบต้านะครับมีศูนย์คูโบต้านะครับ วันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับอยู่ที่จังหวัด Ubon Ratchathani นะครับ
In 500 meters, at the roundabout, take the fifth exit.
เปิด GPS ไว้นะครับ GPS มันก็เลยพูดต้องขออภัยนะครับเพราะว่ามีศูนย์มอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ ผมขับตรงเข้ามานะครับทางด้านขวามือนี้เป็นเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่นะครับ ข้างหน้าเป็นอะไรครับตรงนี้ผมไม่เคยมาเลยนะครับอำเภอนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งคำขวัญนะครับ เมืองอะไรครับเนี่ยเมืองนารายณ์วงกลมใหญ่ศาลหลักเมืองหลักใจอะไรนะครับเป็นสวนสาธารณะนะครับเป็นวงกลมนะครับ นี่คือบรรยากาศของอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด Ubon Ratchathani ครับโอ้สวยงามทีเดียวครับร้านกาแฟที่อยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับ ผมขับรถอยู่ในวงกลมนะครับวงเวียนของ ศรีเมืองใหม่นะครับนี่คือบรรยากาศนะครับของ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเลี้ยวไปทางนี้นะครับ ไปทางโรงพยาบาลนะครับ นี่ครับ โอ้มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่สองฝากฝั่งเลยนะครับ ซ้ายและขวามีเซเว่นนะครับตรงนี้ก็เจริญทีเดียวนะครับอำเภอ ศรีเมืองใหม่ ครับ ข้างหน้าผมมองไปนะครับเห็นเป็นบิ๊กซีเล็กนะครับบิ๊กซีแล้วก็มี ไฟแดงนะครับเป็นสี่แยกไฟแดงในตัวอำเภอเมือง ศรีเมืองใหม่นะครับตัวอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัด Ubon Ratchathani ครับ นี่ก็บรรยากาศในตัวเมือง อ๋อมี เป็นไฟแดงนะครับมีไฟแดงในตัวเมืองตัวอำเภอเมืองศรีเมืองใหม่นะครับ ตรงโน้นก็เป็นคำขวัญนะครับศรีเมืองใหม่ แดนธรรมประเสริฐนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับคำขวัญศรีเมืองใหม่ธรรมแดนธรรมประเสริฐถิ่นกำเนิดหลวงปู่มั่น ถิ่นกำเนิดหลวงปู่มั่นนะครับแล้วก็อะไรว่าอ่านไม่ทันครับคุณผู้ชม มีที่ขายเสื้อผ้าเยอะแยะเลยครับฝั่งทางด้าน ซ้ายมือเราเป็นตลาดนะครับขวามือเป็นตลาดเทศบาลตำบลศรีเมืองใหม่นะครับคุณผู้ชมครับซึ่ง เป็นตลาดของประจำอำเภอเลยนะครับ ของอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด Ubon Ratchathani ครับ วันนี้ Sisaket Channel นะครับ ขับรถเล่นมาเรื่อยๆนะครับ พาทุกท่านมาถึงอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับโอ้ขวามือมีบขสด้วยนะครับ มีสถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับ ของอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัด Ubon Ratchathani ครับเอาละครับออกจากตัวเมืองมา ซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลศรีเมืองใหม่ จังหวัด Ubon Ratchathani โอ้คนรอกดเงินตู้ ATM ของกรุงไทยกันเยอะทีเดียวนะครับ ซ้ายมือนะครับเป็นโรงพยาบาล ขวามือเป็นวัดนะครับ เดี๋ยวผมดูชื่อวัดก่อนชื่อวัดอะไรวัดศรีเมืองใหม่เลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับผมก็ออกจากตัวเมืองแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ